ทยามองว่ามันมีโอกาสทำได้ถ้าโรงเรียนมีนโยบายให้ใช่ไหมคะ
บางโรงเรียน
คือตอนนี้ค่ะสถานการณ์มันถูกล็อกไว้ด้วยมุมมองของสังคม
อืม ค่ะ
นะคะ ผู้อำนวยการท่านนี้บอกว่าปีก่อนเนี่ยเด็กท้องชัดเจนมากเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็โดนผู้ปกครองต่อว่าปล่อยได้ยังไงเพราะว่าจะทำให้เด็กคนอื่นเนี่ย
อืม
เอาเป็นตัวอย่าง
ร
เรียนู้แบบ
สึกว่า
ตัวอย่าง
ไม่เชิงเลียนแบบรู้สึก้ว่า
สามารถทำได
เออ
ถ้าท้องก็ไม่ได้หมดอนาคตทางการเรียนนะก็เรียนได้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็อาจจะเหมือนไปส่งเสริมอะไรเงี้ยแต่ท่านก็มองว่าเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องสนุกคนไม่น่าจะเลียนแบบกันหรอกแต่
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
ว่าเด็กนี่มันใกล้จะจบอยู่แล้วทำยังไงอีกแค่ 2-3 เดือนเนี่ย
ให้โอกาสเขาหน่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่จริงต้องให้โอกาสอย่างนั้นเพราะว่า
ค่ะ
ใช่
ผมว่าที่ถูกต้องนะฮะ
ค่ะ
ถูกต้อง
ให้โอกาสว่าถ้านึกมันพลาดไปแล้วเนี่ยโรงเรียนก็ต้องให้โอกาสเด็กว่า
ค่ะ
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 ปิดคือให้เรียนต่อไปจนจะจบอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่บางครั้งโรงเรียนก็ ห่วงภาพลักษณ์
ใช่
ใช่
เสียชื่อ
บาง
ใช่
เสียง
โรงเรียนที่มีชื่อเสียงนะคะ
ค่ะ
ครับ
ใช่
ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นจะมีการอะลุ่มอล่วยอย่างเงี้ยแนนว่าไม่ได้แต่คงไม่ถึงขนาดขั้นเชิญออกหรืออะไร
อืม
คือแนนว่าอาจจะเป็นใน ให้พักการเรียน อะไรอย่างนี้ไปก่อนแล้วก็ถ้าหากว่าคลอดแล้วหรืออะไรแล้วอ่ะโอเคกลับมาเรียนเมื่อพร้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือให้โอกาสคล้ายๆ drop ไว้
ใช่แต่คือยังไงใช่สิ่งสำคัญคือ
ค่ะ
การเรียนคือสำคัญแนนว่า
ค่ะ
ให้โอกาสเขาดีกว่าไปไล่เขาออกเลย
ก่อนที่เราจะพักนะคะถามคุณวรภาตรงไปตรงมาเนี่ยค่ะถ้าสมมติว่าในสังคมมุสลิมแล้วเด็กเกิดมีท้องเมื่อไม่พร้อมเนี่ยสังคมจะรับได้ไหมที่เห็นเด็กไปโรงเรียนหรืออื่นๆอย่างเงี้ยค่ะรอบข้าง
ค่ะส่วนใหญ่พ่อแม่เนี่ยก็จะให้หยุดแล้วก็
อืม
พักไว้ซะก่อนเพื่อที่จะเด็กเองก็จะได้ไม่มีความรู้สึกที่ไม่ดีกับเพื่อนๆด้วยเพราะว่าเพื่อนอาจจะล้อได้แล้วก็เก็บเด็กเอาไว้พ่อแม่ก็ดูแลแล้วก็เลี้ยงดูอย่างดีแล้วก็ให้กำลังใจลูกๆให้เขาได้รู้ว่า
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
เขาก็เป็นที่รักของเราและ
ค่ะ
เด็กที่จะเกิดขึ้นมาก็เป็นหลานของเราเพราะฉะนั้นการดูแลที่ดีที่สุดเนี่ยเก็บรักษาไว้ดีกว่าทำแท้งค่ะ
ค่ะนั่นคือให้โอกาสซึ่งถ้าโรงเรียนให้โอกาสคือเรียนต่อไปได้ทางพ่อแม่บางส่วนอาจจะคิดว่าถ้าเด็กทำใจไม่ได้ก็ให้ออกมาแต่ว่าให้พ่อแม่ดูแลใช่ไหมคะ
พัก ค่ะ ดีที่สุด
แล้วก็ คุณพ่อลูกชาย ก็อาจจะช่วยเหมือนกับให้เขาไปแต่งงานกันไหมคะคิดไปถึงขั้นนั้นไหม
คือ
อันนี้ถามแทนนะไม่ใช่
ถ้าโดยตัวเองนะฮะ
เรื่องของคุณชัยวัฒน์โดยตรง
ที่ตัวเองเนี่ยคือ
ค่ะ
มีประสบการณ์จากแบบคุณพ่อผมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะหมายความว่ามีจิตใจที่ยอมรับนะฮะ
เป็นเรื่องที่ยังจะต้องมีประเด็นในการพูดคุยกันต่อนะคะเดี๋ยวเราลองฟังบทสัมภาษณ์ของคนที่เผชิญสถานการณ์นี้ด้วยตัวเองอย่างชัดเจนนะคะว่าจะมีมุมมองยังไงแล้วเรามาแลกเปลี่ยนกันต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณรู้หรือไม่ว่าประเทศไทยถูกจัดอันดับว่ามีแม่วัยรุ่นมากที่สุดในเอเชีย 1 ใน 5 ของแม่ที่คลอดในโรงพยาบาลเป็นเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ปี 2551 พบว่าแม่วัยรุ่นมีอายุต่ำกว่า 19 ปีจำนวนถึง 77,092 คน แต่ละปีมีผู้หญิงประสบปัญหาทำแท้งไม่ปลอดภัยกว่า 300,000 คน นี่คือตัวอย่างของแม่วัยใสที่สามารถก้าวข้ามช่วงวิกฤตเมื่อเธอตั้งท้องในวัยใส
หนูไม่เคยคิดว่าจะทำแท้งแต่ว่า แม่ก็พาไปทำแท้งแต่ว่า ไม่ได้ทำเพราะว่าเกินแล้ว ก็แต่ตรงนั้นหนูก็ดีใจมากที่ไม่ได้ทำแท้งเพราะหนูกลัวมาก ไม่ได้ว่าตัวจะกลัวตัวเองตายหรือว่ากลัวอะไรนะแบบ เด็กไม่ได้ผิดหนูคิดว่า ค่ะ หนูคิดว่าเด็กเด็กไม่ได้ผิดมาเริ่มก็ตอน ลูก4 เดือนแล้วค่ะที่ไปโรงเรียน พอ ก็4 เดือนนี่ก็ยังงอแงอยู่เพราะว่า4 เดือนของเขาก็เหมือน2 เดือนนะคะ ก็ งอแงอยู่เหมือนกันก็ ทั้งคืนเหมือนกันคือแบบบางครั้งหนูมาอย่างเงี้ยเหนื่อยอะค่ะแบบ นอนทั้งชุดนักเรียนเลยแบบ แต่ก็ ยังไงเพราะว่าสงสารลูกไงหนูก็เลยแบบ โอเคไม่เป็นไรตัวเองไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ายังไงหนูคิดว่าตอนแรกหนูก็เหมือนจะท้อแล้วอะแบบจะไม่ไหวแล้วแล้วก็ หนูก็แบบ อนาคตของลูกอะไรเงี้ยหนูก็คิดถึงหลายๆอย่างไม่เคยว่าจะทำร้ายตัวเองไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องฆ่าตัวเองตัวเองจะต้องทำตัวเองอะไรเงี้ยไม่มีตั้งแต่เล็กแล้วค่ะคือแบบหนูเกลียดการที่เกลียดคนที่แบบทำร้ายตัวเองคือแบบ หนูจะว่าอะไรหนูจะว่าอะไรนะแบบหนูไม่ชอบอะคือแบบ มันเหมือนคนโง่อะคือแบบ หนูคิดว่าคนที่ทำร้ายตัวเองคือคนโง่ที่สุดแล้ว คือแบบถ้าเกิดเราหาทางออกไม่ได้ก็เราก็แบบปรึกษาใครก็ได้ถ้าปรึกษาไม่ได้เราก็ใจเย็นๆค่อยๆคิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สักวันมันก็ต้องมีทางแก้ปัญหามีไว้ให้แก้นั้นหนูไม่ได้นึกถึงอะไรหนูนึกถึงอนาคตของหนูคือว่า อยากเรียนหนูอยากเรียนมากอะไรเงี้ย คือแบบ ให้หนูสำเร็จลุล่วงไปแล้วอะไรเงี้ย เพราะ ถึงหนูจะอยู่ในขุมนรกแต่แบบยังไงอ่ะมันก็จะเป็นสวรรค์ของหนูในภายภาคหน้าคิดว่า
ประเทศไทยเนี่ยปัญหาเนี่ยหนักหนานะคะเพราะว่าตามสถิติอย่างข้อมูลจากยูนิเซฟเนี่ยจะบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มี แม่วัยรุ่นนะคะที่คลอดนะคะสูงที่สุดในเอเชียนะคะตรงนี้ก็เป็นอะไรที่น่ากังวลในสังคมไทยอ่ะการตีตรามันเยอะมากเลยสำหรับน้องที่สำหรับเด็กสำหรับผู้หญิงโสดที่ท้องเนี่ย มัน มันเป็นอะไรที่ไม่ง่ายไงคะ เพราะฉะนั้นยิ่งอายุน้อยก็จะถูกว่าไปแล้วว่าเป็นเด็กใจแตกอะไรต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วเราอยากจะให้กลับมาดูมากๆเลยว่า ปัญหาของเขาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ต้องโทษผู้ใหญ่อะ เยอะมากเลย เพราะว่าเราไม่เคยได้ให้องค์ความรู้เขาอย่างรอบด้าน หรือที่เขาจะตัดสินใจได้อย่างเหมาะสมเลยเนี่ยนะคะ เรื่องเพศก็พูดไม่กล้าพูดกันแล้ว นะคะ ในขณะเดียวกันสภาพแวดล้อมสังคม เราก็ต้องมองรัฐะที่อาจจะ ไม่ได้ดูแลได้มากพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มผู้หญิงกับเด็กที่เราให้ความช่วยเหลือเนี่ยก็จะมีกลุ่มหลักๆนะคะ ก็เรื่องถูกกระทำก็คือความรุนแรงในครอบครัว หรืออาจจะถูกข่มขืนนะคะ หรือจะมีกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่พอสมควร ก็คือกลุ่มท้องที่เราเรียกว่าท้องไม่พร้อมนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นผู้หญิงที่ติดเชื้อ HIV เพราะนั่นคือ 3 กลุ่มหลักๆ กลุ่มท้องไม่พร้อมเนี่ยเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดก็คือมีจำนวนมากที่สุด แต่ละปีเนี่ยเราก็จะดูแลกลุ่มนี้อยู่ก็100 กว่าราย กลุ่มนี้ ที่ประเด็นที่มันน่ากังวลก็คือว่าเราจะสังเกตเห็นว่าเด็กอายุต่ำกว่า 18 เนี่ยมีจำนวนมากขึ้น สังคมต้องเปิดใจกว้าง ต้องยอมรับอะค่ะ ว่าสภาพการตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็แทนที่จะไปกดให้เด็กเขาลำบากมากขึ้นจริงๆแล้วต้องช่วย เริ่มต้นต้องเข้าใจก่อน <laughs> ต้องทำความเข้าใจกับเด็กอะค่ะ